ตัวที่หนึ่ง สวยมากนะคะ ตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งสีม่วงนะคะ งานยี่ห้อด้วยนะ ยี่ห้อคุณเอี่ยมนะคะ เป็นงานยี่ห้อคุณเอี่ยม อันนี้เป็นผ้าถุง แพงนะ ถ้าซื้อใหม่อ่ะ ใหม่เอี่ยมเลย ผ้าถุง ผ้าถุงเหมือนกันนะคะ ยี่ห้อ งานสวยนะคะ ผ้าไหม นี่ อันนี้เป็นผ้าเก่านะ ผ้าโบราณ ผ้าเก่าเลย ผ้าเก่า ก็ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปจับเซตเอาเนาะ เสื้ออกจะประมาณสามสี่สามหกนะ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่งานใหม่นะคะ งานใหม่เลยสภาพดีเลยงานแบรนด์ด้วย อกน่าจะประมาณนี้ค่ะ สามสี่สามหกไม่เกินนี้เนาะ โอ้ เสื้อสวยจังเลยคุณ เนี่ยค่ะ งาม
อันนี้เป็นชุดอะแดปกับผ้าถุงเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่เออ งานสวยเลยคุณเนี่ยผ้าเสื้อตัวนี้นะ เออ อะแดปกับผ้าถุงตัว ตัวไหนตัวเมื่อกี้เหรอ
ตัวนั้นแหละ
อืม
ตัวนั้นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจับอะแดปเอา
เพราะว่าชายเหมือนกัน
ใช่ ต่อมานะคะ นี่ สีแดงนะคะ สวยไหมเอ่ย ไหมแท้หมดเลยนะ ปึ๊บ ผ้าไหมนะคะ ต่อไปเป็นจิรดาสีดำนะคะ เป็นจิรดาสีดำ เป็นไหมแท้ทอมือสีเส้นนะตัวนี้ ไหมทอมือสีเส้น แล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังมีอีก น่าจะมีอีกถุงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะของเจ้านี้ อึ๊บ แล้วมีถุงนี้ แกะถุงนี้ก่อน อ๋อ กระโปรง กระโปรงนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะ มาใหม่เลย โปรง ต่อมาผ้าถุง โอ้ ผ้าถุงสวยนะคะ ผืนนี้นะ ผ้าถุง งานสวยเลย แล้วก็มีรุ่นนี้ ต้องเอามาแดปเอา จับอะแดปเอาเนี่ยค่ะ งานสวยเลย ต้องเดี๋ยวเอามาจับจับอะแดปเอาอีกที นี่ กระโปรง กระโปรงนะคะ แล้วก็กระโปรง อ่า โอเค ตาม